ในช่วงปรับก่อนป่วยวันนี้ค่ะ ตักพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านโป่งเทวีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นอำเภอที่มีเส้นทางในเรื่องของการท่องเที่ยวการแช่น้ำแร่ร้อน หรือว่าออนเซ็นของประเทศไทยนะคะ เป็นจุดหมายปลายทางของใครหลาย ๆ คนในเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพค่ะ มีทั้งแบบเปิดพื้นที่เป็นสาธารณะ รวมถึงในภาคส่วนของเอกชนด้วยนะคะ วันนี้จะพามารู้ 5 ประโยชน์ของการแช่น้ำแร่ร้อนค่ะ 1 เลยช่วยให้ผ่อนคลายร่างกายค่ะ 2 ค่ะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น 3 ค่ะ ช่วยขับล้างสารพิษออกจากร่างกายผ่านรูขุมขนค่ะ 4 ค่ะ ช่วยบำรุงสุขภาพผิวนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวผื่นคัน รวมถึงโรคสะเก็ดเงิน สามารถแช่น้ำแร่ร้อนเพื่อบรรเทาได้ค่ะ 5 ค่ะ การมาแช่ออนเซ็นในบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติรวมถึงการเดินทางร่วมกันกับเพื่อนใหม่ทำให้ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ช่วยเพิ่มสังคมและความสุขในชีวิตได้ด้วยค่ะ เส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับการแช่น้ำร้อนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ มาพูดคุยกับคุณอรทัยวรรณลักษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอรทัยคะถ้าพูดถึงเส้นทางออนเซ็นของเวียงป่าเป้า ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ที่มาของน้ำร้อนน้ำแร่ร้อนที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะ
น้ำแร่ร้อนของเราเนี่ยนะคะ ขึ้นมาจาก ผุดขึ้นมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
ได้ 55 องศาตรงข้างบน 55 ร้อนเกินไปสำหรับคนไปแช่ตัว
อืม
แล้วก็ทำให้มันเป็นบ่อตรงกลางไว้ drop ความร้อนลงตรงนี้ได้ 41 ถึง 44 อุณหภูมิพอดีกับร่างกายของคนต้องการแช่น้ำร้อน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วตอนที่เราต่อท่อมาเนี่ย น้ำร้อนในพื้นที่เนี่ยเป็นน้ำร้อนธรรมชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ น้ำร้อนธรรมชาติที่ผุดขึ้นตรงนั้นนะคะ ตรงค่ะ ขึ้นมาเองนะคะ
ค่ะ จากใต้ดิน
ค่ะจากใต้ดินมันอาจจะไม่เยอะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ตอกช่วย
ค่ะ
ตอนนี้น้ำก็พุ่งขึ้นมาโดยไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำไม่ได้ใช้อะไรค่ะ
ค่ะ แล้วเราแช่ยังไงบ้างคะคุณแม่ แช่กี่นาทีถ้าเน้นในเรื่องของการบำบัด
20 นาทีแล้วก็พัก 20-30 นาที พอ 20 นาทีเหงื่อเราก็จะขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ
เหงื่อขึ้นเต็มตัวแล้ว ขึ้นมาพักสักครู่ พักสักครู่ จริงๆเนี่ยตามศาลแล้วเขาให้ราดน้ำเย็นก่อน แล้วพัก
ค่ะ
แล้วก็ลงมาแช่ใหม่ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่แต่ละครั้งไม่สมควรเกิน 30 นาที
ค่ะ
จะทำให้เราลุกขึ้นมาแล้วเวียนหัว
อืม
ค่ะ ถ้าสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ เราก็จะเตือนลูกค้าไว้ว่า ผู้สูงอายุก็ให้มีคนดูแลด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรให้กดกิ่งเรียกนะคะใช่
อันนี้คุณสมบัติของน้ำแร่ร้อนที่ผุดขึ้นมานี่เราได้มีการตรวจสอบไหมคะ
ตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบ จากตอนนั้นของเรานำไปตรวจสอบโดย อาจารย์มช.นะคะอาจารย์ที่มหาลัยเชียงใหม่ที่มาที่รู้จักกันค่ะเขาบอกแนะนำให้ไปตรวจสอบดูไปตรวจครั้งแรกจะมาละก็ผลน้ำดีค่ะ
ค่ะ
มีคุณค่ามีค่า FC คือกรดด่างอะไรไม่เกินที่ว่าทำให้ร่างกาย ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รอบที่สองมอแม่ฟ้าหลวงไปตรวจให้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ ยิ่งชัดเจนว่าเราอยากจะทำน้ำ
ค่ะ
ทางทำน้ำแร่ที่พ่นหน้า
ค่ะ
ทางทำน้ำดื่ม
ก็คือเชื่อมโยงแหละจากสิ่งที่มีทรัพยากรในพื้นที่ของเราเองนะคะเชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวแล้วต่อไปเชื่อมโยงสู่เศรษฐกิจในชุมชนด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำแร่ร้อนที่ผุดขึ้นมานี่นอกจากจะแช่ตัวได้สุขภาพผ่อนคลายร่างกายแล้ว
ค่ะ
ใช้ในเรื่องของพ่นทาผิวบำรุงผิวพรรณได้ด้วย
ได้
แล้วสุดท้ายตอนนี้นะคะวิจัยได้แล้วว่าดื่มแล้วมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่คะอยากให้คุณแม่พูดถึงการปรับพื้นที่นำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่สู่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวว่ามาที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วตรงนี้เป็นบ่อของธรรมชาติบ่อของ อบต.สาธารณะที่เขาใครมาเที่ยวก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์ เข้าไปเที่ยวแต่ทีนี้คนอาจจะเยอะคนนี้ค่ะก็ปลีกมาทางเราเสียตังค์25 บาท
ค่ะ
มาแช่ในบ่อเราเราการันตีว่าความสะอาดของเรามีให้ 100% จากล้างทุกสัปดาห์เนาะ
ค่ะ
สัปดาห์ละ2 ครั้งแล้วก็ ฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนเบ็ดเสร็จ น้ำใหม่น้ำใสสะอาดทุกคนมาแช่ผัดเซลล์ในร่างกาย แล้วก็สารตกค้างในร่างกายที่มีสารพิษมีอะไรในร่างกาย มาแช่อุณหภูมิในน้ำร้อนมันทำ ปฏิสัมพันธ์กับร่างกาย
ค่ะ
ทำให้ข้อต่ออะไรเนี่ยค่ะมาให้เราเป็นปกติคนที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อที่มีการติดขัด
ค่ะ
ค่ะก็ทำให้เราเนี่ยดีขึ้น
กล้ามเนื้อ อืม
ก็จากที่ว่ามาทำตรงนี้เสร็จ ก็อยากจะทำให้เขาคนที่อยากจะเป็นส่วนตัว
ค่ะ
ค่ะก็ไปทำห้องให้
มีแบบว่า private ด้วยนะคะ
ในห้องค่ะ พอแช่ในห้องเข้าไปก็เป็นห้องส่วนตัวมี ปรับอุณหภูมิน้ำเองเปิดน้ำร้อนเองน้ำเย็นเอง
ค่ะ
น้ำเย็นเราก็เป็นน้ำแร่ เพราะว่าน้ำเย็นไม่ใช่เป็นน้ำประปานะคะ
อ๋อ
น้ำเย็นเรานะเรามีบ่ออีกบ่อหนึ่งขึ้นพักบนแท้ง
บ่อพัก ค่ะ
และมาผสม
อืม
ค่ะเป็นน้ำแร่ 100% แช่ได้เลยเข่าข้อสบายตัวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยให้ผ่อนคลายนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะตามไปแช่ออนเซ็นกันค่ะ อุณหภูมิน้ำแร่ร้อนที่สูงกว่า 40 องศาเซลเซียสนะคะ อาจทำให้เราเกิดอาการขาดน้ำหรือเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะแช่ให้ได้สุขภาพ ต้องรู้ข้อควรระวังก่อนนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก่อนที่จะลงแช่ในน้ำแร่ร้อน เราควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อป้องกันอาการขาดน้ำค่ะ ข้อที่2นะคะ ก่อนที่เราจะลงแช่ในบ่อน้ำแร่ร้อนต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่สาธารณะ หรือในพื้นที่เอกชน เราควรจะชำระล้างร่างกายให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งสกปรกปนเปื้อนไปในน้ำแร่ร้อนค่ะ เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ ข้อที่3ค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนลงแช่ในทันที ค่อยๆให้ร่างกายได้ปรับอุณหภูมิผ่อนคลายไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่4ค่ะ ไม่ควรแช่น้ำแร่ร้อนนานจนเกินไป ควรจะขึ้นมาพักทุก 10 นาทีหรือ 20 นาทีนะคะ เพื่อจิบน้ำและล้างตัวด้วยน้ำเย็น แล้วค่อยกลับไปแช่ใหม่ค่ะ และไม่ควรแช่เกิน 45 นาทีค่ะ และสุดท้ายค่ะ หลังจากแช่น้ำแร่ร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ อย่าลืมบำรุงผิวพรรณด้วยครีมหรือครีมบำรุงต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันผิวแห้งด้วยค่ะ